สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 11 เมษายน 2565 กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ดูเหมือนว่าแนวโน้มการลงทุนนะคะจะเริ่ม rotate มายังกลุ่ม defensive มากขึ้นจากปัจจัย 2 ประการก็คือแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็การลดขนาดงบดุลนะคะรวมถึง วิกฤตยูเครนที่ยืดเยื้อนะคะแม้จะผ่านจุดต่ำสุดแล้วแต่ก็ยังมี noise ที่ต้องติดตามนะคะ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนเนี่ยเปลี่ยนกลุ่มการลงทุนหรือ sector rotation มายังกลุ่มที่เป็น defensive มากขึ้นนะคะทั้ง utility consumer staple healthcare แล้วก็รวมถึงการถือ cash นะคะส่วนปัจจัยที่น่าติดตามต่อไปค่ะก็คือการประกาศผลประกอบการนะคะโดยข้อมูลจาก FactSet เนี่ยมองว่า energy healthcare basic material เช่นพวกกลุ่ม commodity precious metal mining พวกนี้ค่ะจะมีกำไรแล้วก็รายได้สูงในอัตราที่สูงนะคะหลังจากที่ราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วก็การระบาดโควิดที่เริ่มจะกลับมาขยายตัวมากขึ้นค่ะวิกฤตยูเครนที่มันยืดเยื้อนะคะเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเนี่ยได้มีการประณามการโจมตีรถไฟในเมืองคามาทอสนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากกว่า100รายนะคะนอกจากนี้ยังมีการระบุว่ามีการใช้ cluster bomb นะคะซึ่งมีประสิทธิภาพในการทำลายล้างในวงกว้างนะคะอย่างไรก็ตามค่ะทางการรัสเซียก็ออกมาปฏิเสธนะคะสำหรับการโจมตีในครั้งนี้ส่วนเรื่องความกังวลเรื่องของการคว่ำบาตรแก๊สแล้วก็น้ำมันนะคะจะต้องบอกว่ามันคลี่คลายมากขึ้นหลังจากที่แก๊สพร้อมนะคะบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซียก็เดินหน้าส่งออกก๊าซนะคะให้ยุโรปผ่านทางเส้นทางยูเครนปกติค่ะส่วนค่าเงินรูเบิลมีการแข็งค่าขึ้นท่ามกลางธนาคารกลางรัสเซียในประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ 3% จาก 20% เหลือ 17% นั่นเองนะคะโดยการแข็งค่าขึ้นเนี่ยมาจากความต้องการรูเบิลในมากขึ้นในการชำระค่าสินค้าพลังงานแล้วก็สินค้าเกษตรค่ะนอกจากนี้เนี่ยรัสเซียได้มีการจ่ายดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นสำหรับพันธบัตรยูโรบอนด์ด้วยสกุลเงินรูเบิลเป็นที่เรียบร้อยนะคะประเด็นถัดมาค่ะต้องบอกว่าการดำเนินนโยบายการเงินที่ตึงตัวมากขึ้นของเฟดนั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่ามันมาพร้อมกับดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นแรงและเร็วนะคะจนแตะระดับใกล้100จุดพร้อมๆกับ bond yield ที่10 bond yield 10 ปีที่เร่งตัวขึ้นสะท้อนภาพของเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งนะคะต้องบอกว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ร้อนแรงและการดูดสภาพคล่องออกเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวแล้วก็หากว่าต้นทุนมันมีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็สภาพคล่องที่หายไปนะคะอย่างไรก็ตามจะเห็นได้ว่าตัว Fed Fund Rate เห็น curve เนี่ยมีการเร่งตัวในช่วงแรกนะคะแล้วก็เริ่มแฟลตในระยะถัดไปก็ต้องบอกว่าเฟดเนี่ยมีความจำเป็นต้องเร่งทำเพื่อเป็นกลยุทธ์ทางภาคการเงินนะคะหากเศรษฐกิจมีการชะลอตัวเนี่ยเฟดก็สามารถที่จะใช้นโยบายที่ผ่อนคลายได้ทันทีนะคะส่วนประเด็นถัดมาค่ะต้องบอกว่าผลประกอบการการประกาศผลประกอบการที่ใกล้เข้ามาแล้วนะคะเริ่มต้นที่วันที่ 11 เมษายนนี้นะคะต้องบอกว่าเฟดเซ็ตอย่างที่แจ้งไปค่ะว่าเน้นในกลุ่มของ Energy Basic Material แล้วก็ Healthcare น่าจะมีรายได้แล้วก็ ผลประกอบการที่ดีค่ะสรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะต้องบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวผสมผสานนะคะหุ้นกลุ่ม Defensive ทั้ง Energy Utility Healthcare แล้วก็ Consumer Staple นะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาพร้อมๆกับหุ้นกลุ่ม Finance นะคะที่ได้ประโยชน์จาก bond yield 10 ปีที่เร่งตัวแล้วก็แรงเทขายก่อนหน้านะคะในทางตรงข้ามค่ะเทคโนโลยี Consumer Discretionary Communication Service นะคะมีการปรับตัวลดลงจากแรงกดดันเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็yield bond ที่เร่งตัวขึ้นค่ะ สัปดาห์นี้นะคะดัชนีดาวโจนส์ S&P NASDAQ ปรับตัวลดลงโดยหุ้นกลุ่มที่สร้างผลงานได้ดีที่สุดคือ Energy นะคะบวกประมาณ 2.76%แล้วก็เทคโนโลยีค่ะ Underperform ติดลบไป 1.43%ค่ะ ส่วน bond yield 10 ปีเร่งตัวขึ้นสูงสุดในรอบ 3 ปีนะคะ แต่ระดับ 2.70%ค่ะ นักลงทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐนะคะ อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ เพราะว่า Mark to Market จะทำให้ขาดทุนนะคะ หลังจากที่ราคาพันธบัตรปรับตัวลดลงมา yield bond เร่งตัวขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนการแข็งค่าของดอลลาร์ค่ะ ต้องบอกว่ามันมีจากมาจากแนวโน้มของการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ โดยล่าสุดใน Fed Watch CME Group นะคะบอกว่ามีความเป็นไปได้หรือ probability นะคะที่ 80%นะคะในเดือนพฤษภาคมที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 50%อ่ะ0.50%นะคะ ส่วนมิถุนายนอยู่ที่ประมาณ 58%ค่ะสำหรับความกังวลเรื่องของการเกิด recession ค่ะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะคะ เพราะว่า spread 2/10 ปีมันมีการติดปรับตัวติดลบไปนะคะ ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ามันเร่งตัวขึ้นมานะคะ แต่ระดับที่บวก 0.19%ส่วน spread 3 เดือนทับ 10 ปีอยู่ที่ประมาณ 2.02%และ real yield ติดลบอยู่ที่ 0.16%ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นท่ามกลาง sentiment เชิงบวกหลังจากการเลือกตั้งของฝรั่งเศส โดยผลการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นไปตามคาดนะคะ ที่เอมมานูเอลมาครองค่ะประธานาธิบดีคนปัจจุบันและนางมารีเลอเพนนะคะคู่แข่งก็มีคะแนนเสียงเข้ารอบไปตัดสินอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็วันที่ 24 เมษายนนี้นะค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ยประเด็นเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐแล้วก็วิกฤตยูเครนยังเป็นประเด็นที่ต้องจับตานะคะสำหรับภูมิภาคในยุโรปนะคะ ส่วนตลาดหุ้นอังกฤษค่ะก็ต้องบอกว่าปีนี้outperform สุดๆนะคะได้ปัจจัยบวกนะคะแล้วก็บวกมา 3.7%ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาค่ะ ตลาดหุ้นในเอเชียปรับตัวในแดนบวกส่วนมากตลาดหุ้นจีนปรับตัวบวกหลังจากข่าวร้ายมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น 24,000 รายนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยนักลงทุนให้น้ำหนักกับประเด็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมกับภาคการเงินที่น่าจะเร่งทำมากขึ้นเพื่อเขาเรียกว่ายับยั้งการชะลอตัวของเศรษฐกิจค่ะสำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้ค่ะ ก็นักลงทุนให้กลับมาเรื่องของผลประกอบการนั่นเองนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ